การนำเสนอ Best Practice นวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จัดทำโดยนายปฏิภาณ ฉิมานุกูล ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนราชวินิต นนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี ชื่อผลงานนวัตกรรม การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวรรณคดีบทละครพูดคำฉันเรื่อง มัทนพาธา โดยใช้แนวคิด Gamification เรียนเล่นให้เป็นเกม ร่วมกับการใช้สื่อ Word Wall ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชวินิต นนทบุรี ที่มาและความสำคัญของปัญหา ภาษาไทยมีความสำคัญต่อคนไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะคนไทยใช้ภาษาไทยเป็นเครื่องมือ ในการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ซึ่งในการเรียนวิชาภาษาไทยนั้นจะต้องได้เรียนวรรณคดีและวรรณกรรมด้วย วรรณคดีเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างเสริมสติปัญญาและความรู้ให้แก่ผู้อ่านได้อย่างหลากหลาย เช่น ด้านภาษาจะทำให้ผู้อ่านมีความรู้ด้านความหมายของคำ การใช้ภาษาของแต่ละยุคสมัยแต่ละภูมิภาค จากการสำรวจและศึกษาสภาพปัญหานักเรียนพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดทักษะการคิดวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรม และการคิดอย่างมีวิจารณญาณเป็นผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวรรณคดีของนักเรียนยังต่ำกว่าเกณฑ์ เนื่องจากกระบวนการเรียนรู้ยังขาดการส่งเสริมการคิด และรูปแบบการจัดการเรียนรู้ยังไม่กระตุ้นความสนใจผู้เรียนมากพอ ผู้สอนเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้ศึกษานวัตกรรมที่ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวรรณคดี โดยได้นำแนวคิด Gamification ซึ่งเป็นแนวคิดที่ประยุกต์รูปแบบของเกมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอน ทำให้การจัดการเรียนการสอนมีรูปแบบเสมือนเกมความสนุกสนานที่เกิดขึ้น จะช่วยเสริมแรงจูงใจให้มีส่วนร่วมในการเรียนมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ร่วมกับการใช้สื่อเกมออนไลน์ Word War เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจและความตื่นเต้นของนักเรียนมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวรรณคดี เรื่อง มัทนพาธา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชวินิต นนทบุรี สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวรรณคดี เรื่อง มัทนพาธา โดยใช้แนวคิด Gamification เรียนเล่นให้เป็นเกม ร่วมกับการใช้สื่อ Word War ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชวินิต นนทบุรี เป้าหมายของการดำเนินการ หนึ่ง ได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวรรณคดี เรื่อง มัทนพาธา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชวินิต นนทบุรี สอง ร้อยละแปดสิบของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ที่เรียนวรรณคดี เรื่อง มัทนพาธา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่ผู้สอนกำหนด จากการจัดการเรียนรู้โดยใช้แนวคิดเกมิฟิเคชันเรียนเล่นให้เป็นเกม รูปแบบเทคนิควิธีการที่เป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ กระบวนการทำงาน ครูผู้สอนได้ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ปัญหา เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวารคดี เรื่องมัทนพาธา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชวินิตนนทบุรี ภายใต้กระบวนการทำงาน เอ ดี ดี ไอ อี Model หนึ่ง การวิเคราะห์ ครูผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาเพื่อจัดการเรียนรู้ศึกษาเอกสารตำรา ออกแบบโครงสร้างการสอน วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน สี่ สอง การออกแบบออกแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่พบจากการจัดการเรียนการสอน โดยนำแนวคิดเกมิฟิเคชันมาสร้างความน่าสนใจในการเรียนรู้ สาม การพัฒนา หลังจากออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดเกมิฟิเคชันและสื่อเกมออนไลน์ WordWall ได้มีการนำไปทดลองใช้กับนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง และนำมาปรับปรุง สี่ ดำเนินการตามแผน ครูผู้สอนได้ดำเนินการตามแผน เพื่อจัดการเรียนรู้ลงมือสร้างสื่อนวัตกรรม ห้า ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ขณะจัดกระบวนการเรียนรู้การส่งงาน และประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการทำแบบทดสอบ ผลการจัดการเรียนรู้ ร้อยละแปดสิบของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ที่เรียนวรรณคดีบทละครพูดคำฉัน เรื่องมัทนพาธา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่ผู้สอนกำหนด จากการจัดการเรียนรู้โดยใช้แนวคิดเกมิฟิเคชันร่วมกับ WordWall ทำให้มีประสิทธิภาพเกินเกณฑ์มาตรฐานที่ครูผู้สอนตั้งไว้